มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ครับ
สวัสดีครับ
ขี่ล้อสะพ่อไปลงท่าเตียนเห็นยายกับตานั่งรถเวสป้ามาลงทะเบียน
เอาจะ
ตำตะแดมแต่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 แดมตำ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 ขำขันเรื่องต่อไปจำได้ไหม
โอ้ยได้เนื้อ จำได้จำได้
สมัยก่อนคือคุณเกษมฉายพันธุ์
ใช่คุณอาเกษม
เออวิทยุต้องเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์
ใส่ทาน
ใส่ถ่านสมัยก่อนนะ
ใช่ บ้านเราก็ยังไม่มีไปอาศัยนั่งใต้ถุนบ้านเขาฟัง
ฟังเลย
ฟัง
คือคือรายการช่วงบางขุนพรหมช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของมุกเก่าเปิดกลุ่มมุกเก่าฉะนั้นมุกขำขันเนี่ยจะต้องมีมาเล่าให้ฟังยกตัวอย่างอายงยกตัวอย่างสักมุกนึงนี่อ่ะ
เออ เออ อ่ะ ก็มีนายตีเนี่ยเขาเป็นพนักงานอยู่ที่สถานีรถไฟ เออใครมาสมัครงานก็ต้องผ่านกับนายตีนี่แหละ พอดีมีคนมาสมัครงานชื่อในพวงก็เข้าไปสมัครงานนายตีเขาก็ถามว่าคุณชื่ออะไร นายพวงเขาก็บอกว่า ผมชื่อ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 พพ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 พวงครับ
โอ้โหติดอ่าง
อ่า อ่านายตีเขาบอกเอ้าคุณติดอ่างเหรอนายพวงเขาบอกเปล่าครับ
เอา
แต่พ่อผมมาติดอ่างตอนไปแจ้งเกิดเขาแจ้งไว้ชื่อนี้ครับ
แต่ดำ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 คำขันเรื่องต่อไป
เรื่องอะไร
มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่ง
อ่า
มีลูกอยู่สามคน
ครับ
อยากจะรู้ว่าลูกเขยคนไหนเนี่ยรักแม่ยายมากที่สุด รักพ่อตามากที่สุด
อ่า
ก็เลยลองใจแม่ยายลองใจแม่ยายลูกเขยคนที่หนึ่งโดดลงไปในสระน้ำ
อ่า
แม่ยายก็ลูกเขยก็เห็นแม่ยายโดดปั๊บโยนห่วงยางไปให้
อ้าว
ช่วยแม่ยายขึ้นมา
ช่วยชีวิตโอ้ดี
ช่วยชีวิตแม่ยายขึ้นมาแม่ยายเห็นไอ้ลูกเขยรักนี่หว่าให้เงินไปเลยสิบล้าน
จิตจิตใจดี โอ้โหโชคดีอีก
ก็เลยลองใจลูกเขยคนที่สองโดดลงไปในสระน้ำลูกเขยคนที่สองเห็นแม่ยายโดดลงไปปั๊บลูกเขยคนที่สองอุ้มแม่ยายขึ้นมาโอ้ยอีคนนี้รักมากกว่าคนที่แล้วเอาไปยี่สิบล้าน
อ่ะ เออ โอ้โห
มาลองใจลูกเขยคนสุดท้อง
อ่ะ
โดดลงไปในสระน้ำลูกเขยคนที่สามนั่งเฉยแม่ยายตายพ่อตาให้เงินพันล้าน
บรรยากาศของ
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เกษมฉายพันธุ์เป็นแบบนี้
ขำขันเรื่องต่อไป
อันนี้มีมี
มีมีมี
มีไหม
มีนี่
ถามว่าขำขันเรื่องต่อไปมีไหม
ไม่เล่าอ่ะ
ไม่ได้เล่า
แล้วมึงไม่เล่าอ่ะ
ขำขันเรื่องต่อไปแอบดูเต่าผสมพันธุ์
เฮ้ยยังไงยังไง
เต่าเวลาผสมพันธุ์มันก็เหมือนกับคน
อืม
อ้าวไอ้ตัวเมียก็นอนหงายตัวผู้ก็นอนคว่ำ วันนั้นพอสำเร็จเสร็จกิจแล้วก็ต่างคนต่างแยกกันไปไอ้ตัวผู้หันมาบอกตัวเมียว่าอีกสามวันเรามาเจอกันที่นี่นะ
อืม
ตอนเที่ยงพอไปถึงนี่ ตัวเมีย
อืม
ตัวนอนหงายอยู่
อ่า
ตัวผู้เขาไปถามนี่เธอใจร้อนขนาดต้องรอนอนกันอย่างนี้เลยมันบอก ไม่ได้นอนรอ ตั้งแต่วันนั้นวันนี้ยังไม่มีใครพลิกคว่ำเลย
ขำขันเรื่องต่อไป เป็นเรื่องของหญิงสาวเพื่อนกัน มาจัดงานปาร์ตี้ก็เลี้ยงสังสรรค์เพื่อนก็คุยว่าเป็นยังไงครอบครัวตัวเองยังไงแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งคุยบอกนี่เธอรู้ไหมสามีฉันน่ะนะเป็นตำรวจ ยศร้อยตำรวจโท เชื่อไหมไม่เกินสองเดือนได้เป็นรองผู้กำกับ เพื่อนก็ถามบอกเอ้าทำไมเลื่อนรถเดียวเลื่อน ทำไมทำไมได้เลื่อนยศเร็วขนาดนี้ไอ้เพื่อนก็บอกว่าไม่เร็วได้ยังไงก็ฉันเปลี่ยนแฟนใหม่ไง
ตำแหน่ง
ขำขันเรื่องต่อไป นึกไม่ออก
มันเป็นยังไงไอ้นึกไม่ออกไหนพี่เล่าดิ
ขอขอบใจ
เรื่องเรื่องเป็นไง
เอาก็บอกนึกไม่ออก
ก็เนื้อเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง
ไม่
เนื้อเรื่องไม่มีฉันนึกไม่ออก
คือคือไม่ใช่นี่คือมุกมุกเก่าๆที่สมัยก่อนที่เราย้อนกลับไปคนเราเนี่ยการเล่นตลกเนี่ยในยุคก่อนเนี่ยเราก็จำคือจำอวดคือจำเขามาอวด
เขาก็เล่า
ความรู้เนี่ยความจำเนี่ยมันต้องสำคัญ
ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงความรู้เนี่ยพี่เป็ดเนี่ย
For year I'm learning San Francisco
ฮะ
San Francisco for year
อ๋อไปเรียน
twenty year learning Los Angeles
เอ
เขาว่าไงวะ
เจิด ก็บอกให้รู้ไง
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
พี่เด๋อเรียนที่ไหนต่างประเทศอ่ะ
ผมว่า
อะ
จบจากจิงกาเบลคอนแวนต์
เฮ้ยที่ไหนเด๋อ
เฮ้ย
จะตีไหมล่ะครับ
ทำไมมันยิงกันไปโกนนะ
อันนี้พี่
เบลจิงกาเบลจิงกาเบลวัด
ที่พี่เล่าให้ฟังว่าปริญญาตรีที่นี่ใช่ไหม
อ่าแล้วก็นี่ไปต่ออีกนู่น
ปริญญาโทที่ไหน
ที่ไหน
จูปิเตอร์ดันซิ่ง
อะไร
วัดเทพลีลา เทวดาเต้นรำไง
รู้ผมนี่รู้ภาษาอังกฤษรู้ไหมภาษาอังกฤษมีกี่ตัว
ภาษาอังกฤษ
ได้หมดเลย
ภาษาอังกฤษ
ฮะ
ภาษามียี่สิบหกตัวภาษาอังกฤษอะแล้วตัวไหนพี่รู้ไหมว่าตัวไหนที่ใหญ่ที่สุดภาษาอังกฤษ
มี
รู้สิ
ตัวไหนอะ
ตัวซี
ซีใหญ่ยังไง
ซีได้ยังไงใหญ่ยังไง
บิ๊กซี
ใช่เปล่าโอ้ไอ้เตี้ย
ภาษาอังกฤษตัวอะไรขี้โมโหที่สุด
ตัว เอ็ม
เหรอ จริงเหรอ
ไม่รู้ไง
ไม่ใช่ ไม่รู้
ไม่รู้
ตอบเดาๆไปแล้วถูกเหรอ
เอา
นี่พี่เป็ด
แล้วผมสงสัยไง
ภาษาอะไรที่มีอารมณ์มากที่สุด
ภาษาอังกฤษที่มีอารมณ์มาก
อะไรวะ
อ่าภาษาอังกฤษตัวตัวไหน
ที่สุด ตัว S
ไม่ใช่
ตัวไหน
โอ้ โอ้ โอ้
โน
โอ้
แปลว่า
แปลว่าอะไร
วันก็หนึ่ง
หนึ่ง
วันหนึ่ง
ถึงถูกอยู่ท่านหวานสวีท
เออ
ซีดนั่งยังหนุ่มรูมห้องรองยาวขาวไว้ไกลฟ้าตาอายในอินอินอีท
กินอีท
เออ
ดิสนี้
เออ
ทีน้ำชา
โอ้
มาคำอามแขน
บางแขน
แฮนมือ
เออ
กระบือ buffalo
เออ
เออ
โชว์แสดง
อ่า
เออ
แดงก็ red
อ่า
เออ
dead ก็ตาย
อ่า
ชายก็ man
อ่า
แฟนก็พัด
อ่า
smart ก็หล่อ
โอ้
พ่อก็ father เบอร์เลอร์ก็ pig
เออ
pig ก็หมู งูก็ snake egg ก็ไข่ไม่มีทางก็ no way table ก็โต๊ะ ก็เมีย
ใช่เหรอ
ผมพูดภาษาไทยพี่พูดภาษาอังกฤษเวลาผมพูดภาษาอังกฤษพี่พูดภาษาไทยได้ไหม
ได้ดิ
อย่างโก
go ก็ไป
ไข่
ไข่ก็ egg
เล็ก
เล็กก็ small
นอน
นอน sleep
ปี๊บ
สังกะสี
ปี๊บมีที่ไหนสังกะสี
แล้วปี๊บเป็นพลาสติกไง
ถูกเถียง
นี่ก็รู้อยู่
เถียงคำไม่ตกฟากด้วย
เออเออ ไอ้น้าพวงเนี่ยภาษาอังกฤษสุดยอดเป็นไงเนี่ยไม่งั้นไอ้ไอ้เขาส่งไอ้ลูกแก้วไปเรียนเนี่ยเขาอยากให้มีความรู้เหมือนเขาไง
ไหนลอง
อืม
ลูกสาวเขาเนี่ยมีความรู้แต่แต่เขาสอนการบ้านลูกได้ภาษาอังกฤษ
จริงป่ะ
พูดภาษาอังกฤษได้เอางี้งี้เดี๋ยวผมพูดไทย
อ่า
แล้วน้าพวงพูดภาษาอังกฤษ
โอเค
เนี่ย
นั่นแน่
นะเป็นไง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 โอ้โหเพื่อนผมครับเพื่อนผม
โอเคด้วย
ภาษาอังกฤษสุดยอด โอเคงงเนี่ยงงงงไม่คิดว่าเพื่อนผมจะพูดได้
เพราะย่องย่องอย่าอวด อย่าอวดมาก
ทำไม
อาย
อายทำไมความรู้
โอ้ยมันเก่งตรงไหนก็โอเค
โอ โอเคแปลว่าไง
โอเคไปว่าอะไร
ตกลง
เอาตกลง
เออรู้อ่ะรู้อ่ะรู้เออ
ว่าวันก่อนวันก่อนยายผมนั่งตุ๊กตุ๊กว่าโอเคเลย
ยังไงอ่ะ
อ่า
ก็ตกลงจากรถตุ๊กตุ๊ก
ยกล้อ
ก็โอเคยกโอเค
ยกล้อ
โอเครถตุ๊ก
โอเครู้ตุ๊กตุ๊ก
อ่า
ๆเรียกภาษาอังกฤษ
พี่
อ่ะจบแล้วเหรอ
อ่ะ
จบแล้วแค่นี้
เอา พี่
เราเล่นมันเนี่ย
ผมว่าทีเนี้ยคือบางผมเราจะต้องมามุกสมัยเก่าโบราณก่อนวันนี้เราต้องนำเสนอมุกโบราณโบราณ
เอาโบราณไหม สร้างหนังไหมสร้างหนังไหม
เขาเล่นอะไร
หนังเมื่อสมัยก่อน
ผมจะสร้างหนังสักเรื่องได้ไหม
อุ้ย
มีสร้างเหรอ
พี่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 มีเงินเหรอพี่จะมาสร้างหนัง
นี่นายทุนนี่นั่งอยู่เนี่ย
ฮะ
ผมเป็นนายทุนให้
นายทุนเนี่ย
ผมเป็นนายทุน
นี่เสียเจียง
ใช่ บริษัทหยิบยืมภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ
โอ้โหเจ๊งตั้งแต่บริษัทแล้ว
แค่ชื่อบริษัทก็ไม่น่าประสบความสำเร็จแล้ว
เจ๊งเจ๊งแต่ชื่อบริษัทแล้ว
มันชื่อเป็นเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด
สมัยก่อนเนี่ย ไม่ใช่
อ๋อ
หยิบยืมเมื่อก่อนมีไฟสตาร์มีสามมงคลฟิล์มแต่ของผมเนี่ยของพี่เด๋อเนี่ยหยิบยืมภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ
อ๋อ อ่า
ดินแดนถิ่นนี้แต่ก่อนเป็นป่าช้ายี่สิบปีผ่านมาความเจริญก้าวหน้าเป็นเซ็กซัส มีกระชายทายนายหนึ่งอกสามศอกบอกลักษณะชายชาตรีถ้าเป็นไก่ก็ชำนาญในการเชิงชนถ้าเป็นคนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เด็ดขาดคือเสียงกำปั้นเสียงสวรรค์คือเสียงปืน เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ อยู่ๆเขาก็โผล่ขึ้นมา เขาก็อืดขึ้นมา
อ่า
เอาน้ำราดเท่าไหร่ก็ไม่ลง เขาจึงประกาศเชื่อนกึกก้องว่าข้าคือไอ้
ไอ้
อันนี้
เอ้ยลองอื่นขึ้นมา
เออ
นึกแล้ว
แล้วก็
สมัยก่อนสมัยก่อนนะ
เอาไปก่อนเขาเล่นกัน
เดี๋ยวก่อน
มุกสมัยก่อนเขาเล่นกันแบบนี้
ถ้าพี่อยากสร้างหนังก็คือก็ผมอยากเล่นหนังด้วยเหมือนกันนะพวกผม
เห็นไหม
โอ้
อยากเล่นอ่ะ
ผมก็อยากเล่น
เหรอ
จริงป่ะ
ครับ
เอาจ้างกันเล่นได้ไหม
ถ้าถ้า ถ้าขาดเหลือผมเล่นได้นะครับพี่ได้โอ้ยได้ได้เอาพูดเลยใช่ไหม
เล่นได้ไหมช่วยเป็นพระเอกได้ไหม ใช่เลย ความรักที่เกิดขึ้น
ความรักที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหน
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
ในชีวิตผม
ในชีวิต
ได้เลยพระเอกได้เลยได้เลยได้เลย
ได้เลย เอ้
ได้เลยนะ ได้เลยนะ
ยได้เป็นพระเอก
โอ้ยพลาดไปได้ยังไง
คนเราดวงมัน
character ได้เลยนะ
แต่ถ้าขึ้นคนแรกแล้วกู
เอา
ดวงดวงดวง
ก็ได้เป็นพระเอก
เดี๋ยวผมเรามีแต่ผู้ชายผมจะทำหนังเรื่องหนึ่งสร้างหนังเรื่องเป็นหนังจังหวะ
มันต้องมันต้องมีผู้หญิง มา
ผมต้องหาผู้หญิงสักคนหนึ่งได้ไหม
เป็นนางเอกเหรอ
มาเป็น
เป็นนางเอกหนังอะ
นางโอ้โหแล้วพวกเราด้วยนางเอก
ได้ไหมเป็นนางเอก
ให้ได้เป็นพระเอกอย่างนี้
เอาเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอีหนู
แม่บ้านแม่บ้านที่สตู
อีหนูเฮ้ยแม่บ้านศัตรูเฮ้ยเฮ้ยอีหนู
โอ้ยมารยาท
เฮ้ย
หนูระวัง
เฮ้ยเฮ้ยอี
หนูหนูระวังลูก
เฮ้ยไม่ต้องโอ้โหเฮ้ย
มารยาทมารยาท
เอ่อ ดูอยู่ข้างนอกเวทีมันไม่เงาเลยค่ะเลยมาเช็ดให้
โอเค เอางี้เป็นนางเอกหนังให้หน่อยได้ไหม
ได้เหรอคะ
จะสร้างหนังสักเรื่องนึงได้ไหม
ป้าเกรงใจมาค่ะ
โอ้ย
อยู่ๆก็ได้เป็น
โอ้
นี่
นางเอก
ดวงดี
อยากให้เขาเล่นหนังสักเรื่องหนึ่ง เราลองดูดิ หนีพ่อ
หนีพ่อ
มารอแฟน
มารอแฟน
รอนานแล้ว
รอนานแล้ว
มดกัด
มดกัด
บวมหมดเลย
บวมหมดเลย
โอเค นางเอกพูดแค่นี้พระเอก
อ่ะอ่ะพระเอกมา
ได้หลอกเขาแค่นี้เหรอ
อ่าที่รักจ๋า
อ๋อที่รักจ๋า
นางเอกตามทำไมเพิ่งมา
ทำไมเพิ่งมา
รถติด
รถติด
รอนานไหม
รอนานไหม
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
อ่ะเสร็จ ตัวโกง
จำคำพูดอันนี้จำคำพูดเอาไว้
อ๋อนี่บอกบทก่อนบอกบทก่อน
ใช่จำคำพูด
จำว่า
โอเคโอเค
ไว้ของใคร
เอาได้ได้
หนีพ่อมา
ของมันนะ
ได้ได้ลองลองลองพูดใหม่ดิ
รอแฟน หนีพ่อมารอแฟนรอนานละมดกัดบัวหมดเลย
เอาดิ
รอพี่นานไหมจ๊ะ
ท่องเลย
เอ่อ
สอง
สองชั่วโมงทำไมเพิ่งมา
รถติด
อ๋อ
อ่า
แค่พูดแค่นี้นะ
ตีเข้ามาเลยทำอะไรกันเนี่ย
รอพี่นาน
เฮ้ยทำอะไรกันนะอย่างเงี้ย
เอ่อคุยกัน
เฮ้ยนี่แฟนผม
ผมชอบ
งั้นแทงนะ
งั้นแทงนะ
อ๋อนี่มีเรื่องเลยเหรอ
แค่นี้
แทงเลยแทงเลย
อ๋อมีเรื่องมีเรื่องโอ
อ๋อ
อ๋อ
เคโอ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 เค
หมอ
ไม่ชอบ
ผมเป็นหมอ
ไอ้พวงเล่นเป็นหมอครับมาถึงปั๊บเห็นปั๊บเนี่ยโดนแทงเหรอ
ครับ
โดนแทงเหรอ
ใช่
งั้นเย็บนะ
งั้นเย็บนะ
อ๋อแล้วก็เย็บแผล
แค่นี้แค่นี้
อ๋อ
โอ้นี่
เล่นแค่
อ๋อ
ง่ายๆอ่ะง่ายๆอ่ะ
เล่นแค่นี้ เล่นแค่นี้ง่ายๆหนังผมเล่นแค่นี้เล่นได้นะ character ใคร
ได้ครับได้ครับ
character มันนะ
โอ้สบายโอ้
โอเคแสงมา
ได้เล่นหนังแล้ว
อ่ะ
ไฟมา
ผมมาทางไหนมาทางไหน
กล้องมา
พระเอกต้องมาหนึ่งนี้
มาทางนี้นี่อ่ะโอเคโอเค
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
ห้า สี่ สามสองนางเอก action
หนีพ่อมารอแฟน รอนานแล้ว มดกัด บวมหมดเลย
พระเอก
รอ รอ นานไหม รอนานไหม
คุณคะ
เอาไหมไหมไหม
อย่ารบกวนสมาธิค่ะ
เออเอาไว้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 
เอาไปเอาไปดิห้าสี่สามสองมา action
หน้าเขากวน
หนีพ่อ มารอแฟน รอนานแล้ว มดกัด บวมหมดเลย
พระเอกออก
รอนานไหม
สองชั่วโมง ทำไมเพิ่งมา
รถติด
ตัวโกง
ทำไร
คุยกัน
แฟนฉัน
ผมชอบ
เฮ้ยแทงนะ
โอ้ยโอ้ย
หมอมา
โดนแทงเหรอ
ใช่
งั้นฉีดยา
ขาด
ดีไหมครับ
เจ๊งเลยพี่เล่นกันแบบนี้เจ๊งเลย
ไอ้ผู้กำกับ
ก็แทงแล้วไง
มันเล่นกันยังไงน่ะ
เมื่อกี้ก็บอกให้พูดแบบนี้กัน
เป๊ะเลย
ไม่มี ความรู้สึกหนังมันเป็นหนัง comedy มันก็ต้องมีอารมณ์บ้างมันต้องมีหัวเราะต่อกันซิกันบ้างสิวะ
อ๋อ
ไม่ใช่เหนื่อยแบบเนี้ย
โอ้ยขอโทษครับ
ครับ มันตีเลยเจ๊งกันหมดเลยทีอย่างเงี้ย
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ต้องมาไปมา action
หนีพ่อ <laughs> มารอแฟน <laughs> นี่รอนานแล้วมดกัดบวมหมดเลย
พระเอกออก
รอไม่นาน
ไม่นานไม่นาน สองชั่วโมง เอ้า ไปไหนมา
รถติด
ตัวกองมา
เฮ้ย
อ่า
ทำอะไรทำอะไร
คุยกัน
คุยกัน โอ้ย นี่แฟนฉัน
ฉันชอบ ฉันชอบ
แทงนะ
เออ
หมอมา
โดนแทง โดนโดนแทง
หนังอะไรเนี่ยผู้กำกับ
แล้วถ้าจะเอาลมไหนอะ
พูดไปบอกเขาเลยเรื่องอารมณ์ให้มันถูกกับการแสดงหน่อยไป
ว่า เข้าใจไหมไม่ใช่หัวเราะกัน บี้ตะบันอารมณ์มันมีดราม่ามันมีมันถูกแทงพระเอกถูกแทงหมอก็ต้องมาเย็บ
โศกโศก
อะไร
โอเคโทษครับโทษครับ
อ๋อ
มันก็ต้องมีดราม่ากันบ้างสิวะ
ขอขอขอ
โทษครับ
take สาม
โอเคขอมาอีกทีนะครับขอขอขออนุญาตครับท่านขออนุญาตนะครับขอ
take สาม take สาม take สาม
นี่เกือบจะดึงทุนออกแล้วนะเนี่ย
take อีกทีนะ ครับผมขออนุญาตขออนุญาตขออีกทีครับนางเอกเชิญ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
action
หนีพ่อเออ มารอแฟน รอนานแล้ว มดกัดอ้าวอ้าวอ้าว บวมหมดเลย
พระเอกออก
รอพี่นานไหม
โอ้ย สองชั่วโมงอะ ไปไหนมา
รถติด
ตัวโกง
ทำอะไรอ่ะ
คุยกัน
แฟนฉัน
ฉันชอบ
แทงนะ
โอ้ยหมอมา
โดนแทงอ่ะ
โดนแทงเหรอ งั้นฉีดยา
อะไรเนี่ยทั้งเรื่องร้องไห้เป็นวักเป็นเวร
งั้นเอางี้ไม่ไม่ต้องเล่นแบบนี้ได้ไหมขอร้องไม่ได้ได้ไหมนี่ร้องก็ร้องไห้เกินไป
มันดราม่าไป
คืออธิบาย
หัวเราะเราหัวเราะเกินไปเอาแบบ
เอาไง
feel มี feeling หน่อยได้ไหม
แบบไหน
หนังรักโรแมนติก
อ๋อรักมูนี่
มี feeling หน่อยได้ไหมให้มันมีอารมณ์หน่อยที่ตี
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้มัน
มันไม่ใช่มันหัวเราะก็หัวเราะเลยไห้ก็ร้องไห้เลยแล้วมันเจ๊งอ่ะนะนะเดี๋ยวนายทุนตั้ง
ครับ
เลยเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย
ขอโทษครับงั้น
เอาขอขอแบบแบบมีอารมณ์หน่อยมี feel หน่อยมี
มีอารมณ์ร่วม
feeling มีอารมณ์ร่วมกันหน่อยได้ไหม
มีอารมณ์ นะให้
ขออีกทีนะทีนี้ไม่ได้แล้วนะขออีกทีเดี๋ยวนายทุนโกรธนะ
ให้พวกเรา พวกเราเล่น
โอเค action ห้าสี่สามสองมา นางเอกออก
หนีพ่อ มารอแฟนอะ โอ๊ย รอนานแล้ว มดกัด บัวหมดเลย
พระเอกออก
โอ้ย รอพี่นานไหม
เอา สองชั่วโมงแล้ว ทำไมเพิ่งมา เดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้ทำไมกอดแน่นจังเลย ไปไหนมา อุ้ย โอ้ยแต่ย้อน
รถติด
ตัวโกงมา
ทำอะไรอะ ทำอะไรกัน
คุยกัน
นั่นแฟนฉันอะ ชอบ โอ้ตายแล้ว งั้นฉันแทงแล้วนะ
หมอมา
โอ้ยเป็นอะไรอ่ะ
โดนแทง
โอ้ย งั้นฉีดยานะ โอ้
อ้าว
ว่าลูก
หัวลอกก็หัวลอกเกินเอางี้ได้ไหมขออีกทีได้ไหมพี่โยงขออีกทีนึงนะครับเล่นมันให้มันเป็นจังหวะจากโคนกันหน่อยได้ไหมพี่
อ๋อ
ขออนุญาตหน่อยได้ไหมขอเล่นให้เป็นจังหวะจากโคนหน่อย
อันนี้มัน
นางเอกครับตีมา
หนีพ่อ มารอแฟนไอ้ รอนานแล้ว มดกัด บวมหมดเลย
รอนานไหม
สองชั่วโมง ไปไหนมา
รถติด
ตัวโกง
ทำอะไร
คุยกัน
นั่นแฟนฉัน
ฉันชอบ
เอางั้นแทง
หมอมา
เอ้ย
เป็นอะไร
โดนแทง
งั้นฉีดยา
เอา
เอาเถอะเดี๋ยวหยุดหยุด เงินที่ผมจะลงทุนให้นะ เงินที่ผมจะลงทุนให้เป็นว่าฟาวกันแล้วกัน
เอา นี่เล่นไปตั้งห้าหกเทค
ไม่ได้แสดงอะไรกับเขาทำไมเหนื่อย
เราคาใจ เราก็พยายามจะค้นคว้ามันเป็นหอสมุดเองอารมณ์ขัน อยากจะสร้างหอสมุดอารมณ์ขันก็จะต้องไปค้นมาเดี๋ยวเราไปค้นมาอีก
มานำเสนอ
ของเก่าเดี๋ยวคราวหน้าเรามีมุกอะไรเดี๋ยวเราค้นมาอีกเอาละพักผ่อนกันก่อนดีกว่านะครับพบกับเราได้เปิดกูมุกเก่าในบางขุนพรหมทุกวันจันทร์ในก่อนบ่าย
คลายเครียด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดเลย
จริงค่ะขี้เหร่จริงๆแต่งตัวก็ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ดูดิน่ะเอาที่คาดผมสีขาวมาคาดผมโอ้โหตายแล้วมีผมม้าอีกโอ้โหแล้วแต่งตัวดูใส่ชุดสีฟ้านี่ได้ส่องกระจกไหมก่อนออกจากบ้านอ่ะคิดว่าสวยนะคิดว่าดูดีมีเข็มขัดโอ้โห
พูดอยู่นั่นแหละเร็วๆอยากรู้แล้ว
เอาแบบ
เดี๋ยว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 อะไรอะไรอะไรเหรอ
บังกล้องอีกแล้ว นี่ขยับไปไหนหนาเนี่ย